จริงเลย วันๆไม่รู้จักทำงาน เก็บของของแกแล้วใส่หัวออกจากบ้านฉันไปเลยนะ
อะหยังไงซิมแม่ไปยะหยังฮึตั๋ว
โอ้ แม่ นี่อย่างไรซิม
ทำอะไรงั้นเหรอฉันสิต้องถามพี่อ่ะ นั่นมันห้องนอนของฉันนะพี่กล้าดียังไงเอาแม่พี่มานอนอ่ะ
ห้องมึงอะ มึงแต่งงานไปอยู่กับผัวมึงแล้ว ไม่อ้ายแบบสบาย มาอยู่นี่ไปกี่วัน แล้วมันจะไหนมันมีสิทธิ์มาอ้างอย่างสักอย่าง
แต่งออกไปแล้วยังไงอะ ถึงยังไงซะมันก็เคยเป็นห้องนอนของฉันอะ อีกอย่างหนึ่งนะแม่พี่ไม่สบายอะแล้วพี่ยังให้มันนอนห้องฉันเนี่ยนะ ถ้าเกิดตายขึ้นมาจะว่ายังไง
ซิม
โอ๊ย นี่แกกล้าตอบฉันเหรอ
หาตบมึงเลยได ฮะ นี่มันบ้านฮะ
ไอ้อย่างหอยตั้งมาซิมนี่
ตอนมึงอยู่กรุงเทพอะปิ๊กมาอยู่นี่ใหม่ๆอะ
นี่อย่างกันแหมหม้อ
ปีกมึงขอให้อยู่ฮะก็ให้อยู่ เฮียนให้ก็ทรงเฮียนจบจบ ขอบคุณสักกรรมมึงยังไม่มีเลย แล้วประเดี๋ยวนี้จะไหน สันดานเอ๊ะหัวมึงลากอะ ฮะมึงเฮียเรียกมึงเต้าตายอะ
พี่ฝ้ายมันตบฉันนะพี่
ไอ้อย่างของไอ้เนี่ยไอ้ตั้ม ไอ้มีสิทธิ์อย่าไปตบมัน บอกแม่เรียกมายังเคยตบมันเลยนะ แต่อีซิมันก็โอ้ถูกนะ ไอ้ก็ห่วงว่าแม่ไอ้กำลังบ่สบายอยู่อะแล้วไอ้จะเอามาอยู่ตีนี่ยังหยังถ้าเกิดแม่ไอ้ตายขึ้นมาจะยากจะได้ แหมยางไผ่ไอ้กันลูกอะปกอีดปอแล้วนะไอ้ก็ยังจะเอาแม่ไอ้มาเป็นพลังของเปิ้นแหม มาห่วงวะจะได้ไอ้ก็เอาแม่ไอ้ไปอยู่อื่นเลยเปิ้นเพื่ออยู่นี่เปิ้นไม่ยากพอ
ไอ้ฝ้าย มึงอู้อีกับแม่ฮะกะฮะ มึงลืมไปแล้วกะ ตอนมึงมันมีตังค์มึงแค่เปิดร้านแม่ฮะก็เอาตังค์ให้ ตอนมึงคลอดลูกแม่ฮะก็เป็นคนพอให้ แล้วลูกแม่ฮะก็เลี้ยงให้ มึงแบบจะมีเวลา แล้วบัดเดียวเนี่ย แม่ฮะแบบสบายอ่ะแม่ฮะเป็นเจ้อี้ มึงรังเกียจแม่ฮะกะฮะ มึงอย่าเป็นคนเจ้อี้
เออเปิ้นยอมรับอยู่แต่ก่อนแม่ไอ้อะคอยจนเหลือเปิ้นเลี้ยงลูกเพื่อเปิ้นแต่บ่เดี๋ยวเนี้ย แม่ไอ้กับจะได้มีลูกแค่คนเดียวผมใจกะ ไอ้ตีเรามันไปอยู่ไหนมันยังมาพอแม่มันห้องมันมาโห่เลยครับว่าแม่มันสบายกำลังจะตายอะมาใจเอาพลาทุกอย่างมันต้องอยู่ตีไอ้คนเดียว
มาตีอ่ะลูกเมียมันอยู่พัทยาปุ่นมึงเขาสองคนดักปากเลยไม่ต้องอู้นะ มึงเขาอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ไม่ต้องอยู่ ออกไปเลยแล้วไม่ต้องมาย่ำรีบซ้ำไป
จำไว้เลยไหนตั้ม ถ้าไอ้เลือกแม่ไอ้ระวังเปิ้นเขาอะ วันพุธ ไอ้ก็จะไม่แย่งเปิ้นเต็มหัวได้เลย
เออเซ็นก็เซ็น
ไอ้ก็ดีละกัน
ไม่ต้องมายบฮะ ฮะมาขึ้นแล้วคนอย่างมึงอ่ะห้ามเอาไปเป็นเมียหรอก ไปเขาออกไป
เออไปก็ไปสีป้าไปบ้าน
ไป
ตั้มบดีไปยะจ้าอันลูก
เจ้าแม่ ปล่อยมันไปเตอะคนจะอี้นะนิสัยบดีจะอี้นะรู้จักบุญคุณคน
ไปตัวเอาเปิ้นกลับมาเตอะ
ผมมาตัวแล้วแม่ปล่อยมันไปมันไปตายเลยก็ปล่อยมันไปเถอะ เอาเหรอ มันยากกับอี้กับแม่ได้จะได้ ขึ้นรู้จักบุญคุณได้นะ เป็นอย่างแม่กับนี่ผมจะพ่อแม่เอง ผมจะดูแลแม่เอง เข้าบ้านดีกว่าแม่อยากกินอย่างที่ผมอยากให้กินนะ เอาเหรอ มันเอาเสื้อผ้าแม่มาขวางนี่เหรอ เหรอเสื้อผ้าแม่มาขวางเนี่ย
ซิมตัวเราไปอยู่ในกำบ่ปีลืมเกิบเดี๋ยวไปไปเอากำ
หยุด มึงปิกไม้หยัง
ห้ามจะมาหาเค้งห้ามลืมเกิบ
นี่ก็เกิดมึง ไป
เกิบกู
มึงจะลืมอย่างไงก็